The man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Love was handmade for somebody like.
สวัสดีค่ะ พบกับน้ำหวานรุ่งเจริญพลัสคลองหลวงอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาดูตัวโปรโมชั่นของเราเลยค่ะ ตัว 4 ประตู XLT ตัวนี้นะคะ นี่เลยแต่งสวยๆเท่ๆแบบนี้เลย ตัวนี้ใช้เงินออกรถเพียง 89,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เราก็จะแต่งให้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวโฉมเดิมนะคะ ตัวแคปที่ทุกคนตามหานะคะ นี่เลยค่ะ ออกรถเพียง 9 บาท ใครมี 9 บาทมาหาน้ำหวานได้เลยนะคะ น้ำหวานจะจัดโปรโมชั่นแล้วก็แต่งรถเท่ๆให้เลยนะคะ ไปชมรายละเอียดได้เลยนะคะ และนี่ก็คือล้อแม็กนะคะ นี่ตัวนี้จะเป็นตัวแคป XL ตัวเตี้ยโฉมเดิมของเรานะคะ ด้านหน้านะคะก็จะแต่งเป็น FORD ตัวใหญ่ๆ แบบแรปเตอร์อย่างนี้เลยนะคะ ดูด้านหน้าสวยมากค่ะ สีขาวนะคะ ตอนนี้โปรโมชั่นของเรามีนะคะ ใครสนใจถามน้ำหวานมาได้ทักน้ำหวานมาได้ออกรถเพียง 9 บาท ใครมี 9 บาทไหม มารับรถเลยนะคะ เบ้ามือแล้วก็แต่งให้ดำอย่างนี้เลยนะคะ ติดฟิล์มรอบคัน ประกันภัยชั้นหนึ่งเบาะแคปให้ ล้อแม็กซิ่งแบบนี้เลยนะคะ ติดกระบะ liner ให้ อันนี้ยังไม่ได้ติดนะ แล้วก็จะมีนี่ ครอบไฟเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมาก ขับฟอร์ดนาทีนี้ ไม่มีใครมองไม่ได้แล้วนะคะ ฟอร์ดเท่านั้นเลยช่วงเวลานี้นะคะ ใครมี 9 บาทโปรโมชั่นดีๆกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ เพียงแต่ติดต่อสอบถามมาได้เลย น้ำหวานยินดีให้คำปรึกษาและบริการนะคะ หรือจะมาหาน้ำหวานได้ที่ฟอร์ดรุ่งเจริญพลัสคลองหลวงของเรานั่นเองนะคะ หรือโทรมานัดหมายได้ที่เบอร์ 085-553-5662 นะคะ นี่ไฟด้านหน้านะคะ กระจังหน้าข้างหน้าแบบนี้เลย ล้อเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ หรือใครสนใจอยากจะได้รุ่นใหม่นี่มาจอดเทียบคู่กันเลยตัว XLT 4 ประตูแต่งเต็มอย่างนี้นะคะ ใช้เงินออกรถเพียง 89,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ นี่
นอกจาก 2 รุ่นนี้แล้วก็ยังมีรุ่นอื่นให้ติดตาม ท่านใดสนใจติดต่อน้ำหวานมาได้เลยนะคะ เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ